สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคำวิทย์มีท้าชิม วันนี้เราได้เดินทางมาท้าชิม ณอำเภอบ้านแหลม เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวโอเด้งที่อยู่ตรง วงเวียน บ้านแหลม ทางเข้าสะพานวัดต้นสนนะครับ ตอนนี้เราได้สั่งไปแล้วว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเนื้อ เราจะไปชิมกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ไปชิมกันเลยครับ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
ดูนะทุกคน คำแรก ผมบอกเลยว่ารสชาติ เข้ากัน เข้ากัน
เข้ากันเข้ากัน
นี่ผมยังไม่ได้ปรุงเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปเพิ่มรสชาติให้มันเผ็ดขึ้นขึ้น โดยการปรุง นี่ อ่าเขามีพริกป่นด้วย ขออนุญาตไปปรุงก่อนนะครับ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
ก่อนอื่นขออนุญาตคนให้ทั่วก่อนคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน คำแรก คำที่สอง คำแรกชิมไปแล้วตอนยังไม่ได้ปรุงนะ อันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้ว จะเป็นการชิมครั้งที่สอง ไปเลยครับไม่ต้องรอช้า อือหือ เข้ากัน เข้ากัน
เข้ากัน เข้ากัน
รสชาติแซ่บขึ้นมาเลยครับผม ลุยเลยครับ ก่อนอื่นขอใส่ถั่วงอกสักนิดนึง นี่ มีถั่วงอกให้ด้วย ถั่วงอกนี่ฟรีนะทุกคน ใส่เข้าไป ตามด้วย ใบ อันนี้เขาเรียกใบ ใบอะไรเนี่ย โหระพาหรือเปล่า ใบโหระพานะทุกคน นี่ เขาว่ากันว่าใบโหระพาเนี่ย มีสรรพคุณต้านมะเร็งนะ กินเยอะๆก็ดีนะทุกคน ใส่เข้าไป หอมๆด้วย อืม ใส่เข้าไป ว้าว โอเค ใส่พอประมาณนะ ทีนี้ไปชิมจริงๆแล้วทุกคน นี่ทุกคน สุดยอด ลูกชิ้นด้วย อืม ใครยังไม่ได้กินข้าวมากินน้ำกันทุกคน กินน้ำกันเด้อ อืม ถูกใจสายกินเนื้อเลยนะทุกคน ถึงกับยกซดเลยทุกคน แซ่บ ผมอยากท้าให้ทุกคนได้มาลอง ร้านอยู่ตรงวงเวียนบ้านแหลม ทางเข้าสะพานสูงวัดต้นสน อยู่ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่น อยู่ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะทุกคน หาไม่ยาก อยู่ริมถนนเลย อยู่ทางไปวงเวียนนะ มาจากทางอำเภอเมือง มาจากทางอำเภอเมือง แล้วก็ผ่านวัดลักษณารามนะ อยู่ตรงใกล้ๆเซเว่น อยู่ตรงทางก่อนถึงแยกเลยวงเวียนเนี่ย จำง่าย อยากท้าทุกคนได้มาลอง ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก เนื้อ โอเด้ง ขอบอกเลยว่าแซ่บมาก แล้วยิ่งบวกซอสศรีราชาเข้าไปเนี่ย ทำให้รสชาติเข้มข้น ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แล้วกดกระดิ่ง แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่แม้สักเสี้ยววินาทีเดียว สำหรับวันนี้คำวิทย์มีท้าชิมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
じゃ、バイバイ。